ความหมายของการให้คำปรึกษา กระบวนการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้รับคำปรึกษาในด้านต่างๆ โดยอาศัยสัมพันธภาพที่ว่าดีระหว่างผู้ให้คำปรึกษาและผู้รับคำปรึกษา ซึ่งผู้ให้คำปรึกษาจะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ในการใช้เทคนิควิธีเพื่อกระตุ้นให้ผู้รับคำปรึกษาเข้าใจตนเอง เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น และสามารถตัดสินใจ หรือว่าวางแผนแก้ไขปัญหาอนาคตได้อย่างถูกต้อง
หนึ่ง ขั้นเริ่มต้นให้คำปรึกษา คือสร้างสัมพันธภาพข้อตกลงการบริการ สอง ขั้นตอนการดำเนินการให้คำปรึกษา คือสำรวจปัญหา ทำความเข้าใจปัญหา ตั้งเป้าหมาย แก้ไขปัญหา สาม ยุติการให้คำปรึกษา คือสรุป มอบหมายงาน นัดหมายต่อไป
การให้คำปรึกษามีความสำคัญอย่างยิ่งที่ผู้ให้คำปรึกษาต้องยึดถือเป็นแนวปฏิบัติให้คำปรึกษาดังนี้ หนึ่ง การให้คำปรึกษาเป็นกระบวนการที่ผู้รับคำปรึกษาเต็มใจเปลี่ยนพฤติกรรม สอง ผู้ให้คำปรึกษาจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการฝึกฝนทางด้านการให้คำปรึกษามาโดยเฉพาะ สาม การให้คำปรึกษามีจุดหมายเพื่อช่วยให้ผู้รับคำปรึกษารู้จักตนเอง สี่ ผู้ให้คำปรึกษาตระหนักว่าผู้รับคำปรึกษามีสิทธิ ความสามารถที่จะตัดสินใจหรือแก้ปัญหาด้วยตนเอง
ห้า ผู้ให้คำปรึกษายึดหลักว่าผู้รับคำปรึกษาแต่ละคนมีความแตกต่างกัน หก การให้คำปรึกษานั้นผู้ที่ให้คำปรึกษาจะเน้นบุคคลที่มีความรู้ เจ็ด การให้คำปรึกษาจะต้องคำนึงถึงคนทั้งคน แปด การตัดสินใจการรับผิดชอบในปัญหาควรเป็นสิทธิ เป็นหน้าที่ของผู้รับคำปรึกษาอย่างเต็มที่
ทักษะการสร้างสัมพันธภาพ หนึ่ง เป็นผู้มีความจริงใจ ไม่เสแสร้ง ผิวเผิน มีเวลาให้กับผู้มาพบ สอง มีความรู้สึกรวม เข้าใจผู้เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นที่แท้จริง และผู้ให้คำปรึกษา สาม การยอมรับในทางบวก อย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นการสื่อออกมาด้วยการกระทำและการยอมรับ
การให้คำปรึกษาด้านภาษาและท่าทาง หนึ่ง การประสานสายตา การประสานสายตามีความสำคัญมากในการสร้างสัมพันธภาพในการให้คำปรึกษา เพื่อเป็นการเอื้ออำนวยให้เกิดความไว้วางใจและความร่วมมือร่วมใจ สอง การแสดงสีหน้าและความมีชีวิตชีวาในสีหน้า เป็นพฤติกรรมที่สื่อถึงสภาพทางอารมณ์ความรู้สึกของบุคคลอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเกลียดชัง ความกลัว ความเศร้า และความสุข
สัมผัส หมายถึงการแตะต้องทางร่างกายระหว่างผู้ให้คำปรึกษากับผู้รับคำปรึกษา ผู้ให้คำปรึกษาต้องสังเกตและใช้การสัมผัสอย่างพอเหมาะพอดี และจะต้องระวังที่จะไม่ใช้การสัมผัสโดยพร่ำเพรื่อ สี่ การผงกศีรษะและการฟัง ผู้ให้คำปรึกษาต้องฟังและจับใจความประเด็นสำคัญที่ผู้รับคำปรึกษาพูด หรือแสดงกิริยาอาการเพื่อช่วยเสริมสร้างสัมพันธภาพระหว่างผู้ให้คำปรึกษาและผู้รับคำปรึกษา โดยผู้ให้คำปรึกษาไม่ควรตัดสินพฤติกรรมของผู้รับคำปรึกษา วิพากษ์วิจารณ์ โต้แย้ง หรือพูดมากเกินไป
การให้คำปรึกษาทางด้านภาษาและถ้อยคำมีทั้งหมด แปด ขั้นตอน หนึ่ง การถาม สอง การทวนความ สาม การตีความ สี่ การสะท้อนความรู้สึก
ห้า การให้ข้อมูลสนเท่ห์หรือการให้ข้อมูล หก การเผชิญหน้า เจ็ด การให้กำลังใจ แปด การสรุป
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้านิรวันอ้าวเป็นไงบ้างเชิญนั่งก่อนจ้ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้หายหน้าหายตาเลย
ช่วงนี้ยุ่งๆอะค่ะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้เข้ามาหาอาจารย์ค่ะ
อ๋อแล้วนี่ทานข้าวมาหรือยังจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์นะคะทานข้าวหรือยังคะ
อาจารย์ทานเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วนี่เพื่อนๆหนูหายไปไหนหมดจ๊ะ
ตอนนี้เพื่อนอยู่ห้องสมุดกันค่ะหนูไปทานข้าวที่โรงอาหารไปห้องสมุดแล้วก็แวะเดินเข้ามาหาอาจารย์เนี่ยค่ะ
บ้างช่วงนี้ดูหน้าตาหนูเป็นกังวลนะ
ช่วงนี้ก็เครียดๆอะค่ะเรื่องงานเรื่องหลายๆเรื่องอะค่ะอาจารย์
แล้วที่บอกว่าเป็นกังวลเนี่ย หนูมีเรื่องอะไรบ้างจ๊ะที่ไม่สบายใจพอจะเล่าให้อาจารย์ฟังได้ไหมจ๊ะ
ก็ มีเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนแล้วก็เรื่องการแบ่งเวลาการทำงานนะคะ
แล้วที่บอกว่าเรื่องเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงจ๊ะ
ก็ หนูอะเป็นคนที่แบบชอบนั่งหลังห้องใช่ไหมคะอาจารย์ก็เหมือน ทำให้หนูอะเรียนไม่รู้เรื่องเรียนตามไม่ทันเพื่อนนะคะ
ก็คือหนูชอบนั่งหลังห้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่ได้ยินที่อาจารย์สอน
ใช่ค่ะ
จึงทำให้หนูไม่เข้าใจอย่างนี้
ใช่
หนูคิดไงกับการนั่งหน้าห้องจ๊ะ
หนูคิดอาจารย์อาจารย์ที่เขาสอนใช่ไหมคะเขาก็จะชอบเรียกให้คนหน้าห้องเนี่ยมาตอบคำถามมาทำกิจกรรมอะค่ะซึ่งแบบเออหนูนั่งหลังหนูแบบหนูก็ไม่กล้าหนูก็เลยไปนั่งหลังห้องเขาค่ะ
แล้วเพราะอะไรหนูถึงรู้สึกกลัวหรือไม่กล้าจ๊ะ
คือหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะค่ะอาจารย์หนูก็เลยแบบเออแล้วอีกอย่างหนูก็เรียนไม่รู้เรื่องแล้วหนูก็กลัวที่จะตอบ คำถามผิดอะค่ะหนูก็เลยแบบเออไปนั่งหลังห้องดีกว่าเพราะหนูกลัวที่อาจารย์เขาจะเรียกขึ้นมา
ก็คือหนูกลัวที่จะตอบคำถามแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูคิดว่าเพราะอะไรจ๊ะหนูถึงตอบคำถามไม่ได้
ก็เป็นอาจจะเป็นเพราะตัวหนูเองอะค่ะที่ไม่ค่อยได้สนใจในเนื้อหาการเรียนน่ะค่ะมันก็เลยแบบเออทำให้หนูเรียนไม่รู้เรื่องเวลาอาจารย์เขาถามมาอย่างเงี้ยค่ะ แบบหนูก็เลยกลัวที่แบบกลัวที่จะต้องตอบคำถามอะค่ะหนูก็เลยแบบเอ่อไม่กล้าไม่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นหน้าห้อง
อืมก็คือหนูไม่ค่อยสนใจเรียนไม่ค่อยสนใจที่อาจารย์สอนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ชอบนั่งคุยกับเพื่อน
ใช่ค่ะ
จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้หนูเรียนไม่รู้เรื่องเนาะ
ใช่
แล้วจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากการนั่งข้างหลังห้องมาเป็นนั่งข้างหน้าห้องแล้วหนูคิดยังไงจ๊ะกับการนั่งข้างหน้าห้อง
หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะมันจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหามากขึ้นน่ะค่ะแต่แบบหนูก็ยังแบบก็พยายามที่จะปรับตัวค่ะแต่หนูก็ยังกลัวที่แบบ เออที่จะโดนเรียกมาตอบคำถามอยู่ดีอะค่ะ
อืมแล้วนอกจากเรื่องเรียนเนี่ยหนูยังมีเรื่องอะไรอีกไหมที่ยังไม่สบายใจอยู่ไหมตอนนี้
ก็จะมีเรื่องเพื่อนน่ะค่ะอาจารย์
อืมเรื่องเพื่อนเนาะแล้วเรื่องเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงจ๊ะ
ใช่ ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะหนูเดินไปหาเพื่อนที่ห้องสมุดมาค่ะแล้วก็เหมือนแบบ เอ่อหนูก็ไปถามงานเขาว่าเอองานตรงนี้ทำยังไงทำไม่ได้ช่วยบอกหน่อยได้ไหมก็เหมือนแบบเพื่อนก็ทำหน้าแบบไม่พอใจก็แบบหนูก็เข้าใจเพื่อนนะคะว่าเออเพื่อนก็คงจะเครียดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยไม่ดียังไงจ๊ะ
เอ่อก็คือไม่ใช่เพื่อนไม่ดีนะคะอาจารย์ก็หมายถึงแบบเออเหมือนแบบเพื่อนเขาก็ยุ่งๆเครียดๆอยู่อะค่ะก็เลยแบบเออเขาก็คงจะไม่มีเวลาตอบคำถามของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่หนูบอกว่านอกจากเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนแล้วหนูยังมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอยู่ตอนนี้ไหมจ๊ะ
ก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งเวลาค่ะ
เรื่องของการแบ่งเวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องของการแบ่งเวลาเนี่ยมันเป็นยังไงจ๊ะ
ก็เหมือนหนูอะอยู่หอพักรวมใช่ไหมคะก็จะมีเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะเวลาหนูเดินกลับมาจากมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นเขานั่งคุยกันหนูก็เลยเออไปนั่งคุยกับเขาด้วยจนทำแบบเออหนูก็เลยแบบไม่มีเวลาส่วนตัวเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือหนูอยู่หอพักรวมแล้วก็มีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็เพื่อนจึงทำให้หนูไม่มีเวลาส่วนตัวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
จะทำยังไงต่อไปจ๊ะอย่างเช่นจะวางแผนยังไงในการใช้ชีวิตจ๊ะจะจัดการยังไงกับชีวิต
ค่ะหนูก็ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่อะค่ะแบบแบบเออจากนั่งเรียนข้างหลังใช่ไหมคะก็กลับมานั่งข้างหน้าแล้วก็เหมือนแบบ พยายามแบ่งเวลาในการทำงานมากขึ้นแบบสนใจงานมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
จ้ะครูก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะถ้าหากเรามีการวางแผนในชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะง่ายในการวางในการจัดการกับชีวิตของเราแล้วถ้าเรารู้จักการวางแผนแล้วเนี่ยเราก็จะเกิดความรับผิดชอบถ้าเราเกิดความรับผิดชอบแล้วเราก็จะเกิดความมั่นใจในตัวเองแล้วเมื่อเราเกิดความมั่นใจในตัวเองแล้วเนี่ยเราก็จะเกิดความกล้ากล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำแล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจปัญหาต่างๆจ้ะ
คิดว่ามันเป็น
สิ่งที่ดีนะคะอาจารย์
ค่ะจากการที่ครูได้ฟังหนูพูดแล้วครูก็ได้เห็นถึงความพยายามแล้วก็ความตั้งใจของหนูนะคะค่ะครูเชื่อว่าหากเรามีความตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วก็จะทำให้เราประสบผลความสำเร็จจ้ะ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์มันทำให้หนูรู้สึกสบายใจมากเลยค่ะตอนนี้นะคะทำให้หนูแบบเออรู้สึกโล่งมากเลยค่ะ
จ้ะครูเอาใจช่วยนะถ้าได้ผลยังไงก็มาเล่าให้ครูฟังบ้างนะ
ค่ะงั้นหนูขอตัวไปเรียนคาบต่อไปก่อนนะคะอาจารย์
จ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ